ใกล้เดือนรอมฎอนแล้ว
อืม
นะจะกินยาระงับประจำเดือนเพื่อทำอิบาดะห์ให้เต็มที่ในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยได้ไหม
โอ้ อันเนี้ยเอ่อโดยหลักพื้นฐานแล้วเนี่ยไอ้ยาที่ ที่ระงับ รอบเดือนที่จะมา โดยโดย โดยตัวของยาเนี่ยไม่ได้สิ่งต้องห้าม
อืม
แต่สิ่งที่จะเป็นองค์ประกอบที่จะมาพิจารณาว่าห้ามหรือไม่เนี่ย คือดอรัร
ครับ
คืออันตรายที่เกิดขึ้นจากการกิน อันตรายที่เกิดขึ้นจากการกิน
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่จะวินิจฉัยได้ หรือคนที่จะรับรู้ว่าจะเป็นอันตรายหรือไม่เนี่ยก็คือแพทย์กับตัวท่านเอง
อืม
สมมุติว่า กินไปแล้วมันจะส่งผลเสีย ต่อระบบ การมาประจำเดือน ที่มันจะทำให้ไม่เป็นปกติ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยท่านอย่ากินเลย ปล่อยให้เป็นปกติ ตามสภาพร่างกายแล้วก็ไปกอดอใช้
อืมอันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า แต่ถ้าหากว่า ท่านประเมินแล้วว่า มันไม่ส่งผลเสียอะไรกับร่างกาย ไม่ส่งผลเสีย อยากจะทำ อยากจะถือศีลอดให้ครบ อยากจะ ละหมาด ตะราเวียห์ทุกคืน อยากจะเอียติกาฟ
อืม
แล้วก็ บรรยากาศรอมฎอนเนี่ย มันก็ ที่ผ่านมาอาจจะเก็บไม่ได้เยอะ ก็เลยปีนี้ตั้งใจ แล้วถ้ามันไม่ส่งผลเสียอันนี้ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้ามันส่งผลเสีย หรือประเมินแล้ว ว่ามันจะส่งผลเสียมากกว่า
ครับ
น้ำหนักไปในทางที่จะเป็นผลเสียมากกว่าเนี่ยก็ไม่ต้อง ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของร่างกายเป็นไปตามปกติ แล้วก็ ทำได้แค่ไหนแค่นั้นเพราะถือว่าไอ้ความตั้งใจเนี่ยก็เป็นความดีละ การตั้งใจ
อืม
แล้วก็
อันนี้อะ
เราก็ทำไปตามสภาพของเรา เสร็จแล้วก็เมื่อมัน เอ่อเมื่อมันไม่ได้เนี่ยคืออย่างละหมาดเนี่ยเราไม่ได้ทำอัลเลาะห์ก็ไม่ได้เอาบาปในสภาพที่เรามีประจำเดือน
ครับ อืม
ถือศีลอด ถ้าเราไม่ได้ทำเมื่อเรามีประจำเดือนก็ไปชดใช้ ในช่วงเวลาอื่นซะ ในวันที่มันช่วงเวลาที่มันหมดประจำเดือนแล้ว
ครับ
เหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้น สรุปความก็คือว่า ถ้าหากว่ามันจะทำให้เกิดผลเสีย ต่อร่างกายเป็นอันตราย อันนี้อย่ากิน ไม่แนะนำเลย
อืม
นะครับแล้วก็ผมก็ไม่ทราบว่าทางการแพทย์เนี่ย
รวนอาจารย์ฮอร์โมนมันฮอร์โมนมันจะทำงาน
รวนไหม เพราะว่าเพราะ
คือมันไประงับฮอร์โมน
อ๋อ
มันมีปัญหาแน่นอนกับภาวะอารมณ์
อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพอบวชเต็มเดือนเลยใช่ไหม ไปวีนแตกใส่สามีเงี้ยเพราะว่าภาวะอารมณ์อันนี้เกี่ยวไหม
อ่า คือคือแน่นอนถ้าเกิดว่ามันทำให้เกิด สภาพแปรปรวนทางร่างกายเนี่ยแปลว่ามันส่งผล
อืม
มันส่งผล การไประงับความเป็นธรรมชาติที่อัลลอฮ์ได้ให้ไว้
อืม
มันอาจจะส่งผลเสียกับร่างกาย ไม่ปัจจุบันก็ในอนาคต แต่ถ้ามัน ผมก็ไม่ทราบว่าในกรณียาเนี่ยมันมีผลวิจัย ออกมาในแง่ใดแต่ว่าในทางหลักการแล้ว ก็ตอบในเชิงหลักการที่บอกว่ามันเอาหลักที่เป็นอันตรายเป็นหลัก
อืม
แปลว่าถ้ามันส่งผลเสียต่อร่างกายก็ถือว่าไม่อนุญาต
ครับ
แต่ถ้ามันไม่ส่งผลเสีย ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่อนุญาตเพราะโดยพื้นฐานไอ้เจ้ายาตัวเนี้ยตัวมันไม่ใช่ของฮาราม
อืมใช่
แต่สิ่งที่จะฮารามคือผลที่เกิดขึ้นจากการกิน
ใช่
ผลที่เกิดคำถามเนี่ยผมจะไปได้รับส่วนใหญ่ตอนที่ไปทำฮัจญ์
อ๋อใช่หลายคนแบบว่าอยากจะอิบาดะห์ให้เต็มที่ใช่ไหม
ถูกต้อง แล้วก็ที่สำคัญก็คือกลัวว่า กลัวว่าใน ในการตอวาฟฮัจญ์เนี่ยถ้ามันมาเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ทำ
อืม
อันนี้เราก็ตอบคำถามไปแล้วว่าถ้าเป็นรุกลเนี่ยเราสามารถทำในสภาพที่เราเป็นแต่ถ้าเกิดกรณีของการตอวาฟที่เป็นตอวาฟ วะดะตอวาฟอัมลาซึ่งในกรณีของคนไปทำฮัจญ์นี่เป็นวาญิบ
อืม
แต่ถ้าสตรีที่มีประจำเดือนเนี่ยถือว่าเป็นข้อผ่อนปรน
ครับ
แต่ถ้าเป็นตอวาฟอิฟาดอหรือตอวาฟฮัจญ์เนี่ยอันนี้วาญิบ
อืม
ก็ทำในสภาพที่เราสามารถทำได้
ครับ
นะครับ